พระวจนะมาถึงคุณ มองเห็นมุมมองชีวิต ทุกคนให้ชีวิตเป็นของฝันเหมือนกัน แต่มีมุมมองมองเดียวที่มองเห็นเกี่ยวกับชีวิตที่ต่างกัน ความแตกต่างดังกล่าวสร้างวิถีชีวิตของแต่ละคนต่างกันด้วย คนหนึ่งมองว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ เวลาที่อยู่ในโลกที่ไม่แน่นอน ฉะนั้นจะต้องฉวยโอกาสให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มีใจปรารถนา อะไรก็ตามที่อยากได้ หูอยากฟัง ลิ้นอยากจะริมรส และเหนือกว่านั้นก็คือ ความต้องการอำนาจการยอมรับ และความต้องการทางกามารมณ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้กลายเป็นเป้าหมายชีวิต เขาลงทุนชีวิตด้วยเวลา ทำงานหนัก ต่อสู้ดิ้นรน ที่จะให้ได้ตามเป้าหมายที่ความปรารถนาเรียกร้อง แต่ดูเหมือนว่ายิ่งได้ก็ยิ่งต้องการมากขึ้น สิ่งที่ได้มาเหมือนกับใส่ลงถุงที่ไม่มีก้น ใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม ในที่สุดเขาจบชีวิตด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็มีคนอีกมากมายเช่นกัน ที่มีมุมมองชีวิตที่แตกต่างจากกลุ่มบุคคลที่กล่าวมาแล้ว เขามองว่าความต้องการทั้งหลายเหล่านั้นมันคือกิเลสตัณหา ฉะนั้นจะต้องกำจัดและจำกัดเพื่อจะทำให้ชีวิตมีความสุข บางคนไปไกลถึงขนาดต้องทรมานร่างกายเลยก็มี ครับ คริสเตียนมีมุมมองมองเห็นชีวิตอย่างไร เรามองว่าชีวิตเป็นของประทานจากพระเจ้า รับการสร้างจากพระผู้เป็นเจ้า สิ่งใดที่ถูกสร้างย่อมถูกกำหนดวัตถุประสงค์โดยพระผู้สร้าง เป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องเรียนรู้ว่าอะไรคือวัตถุประสงค์ของชีวิต เราเรียนรู้ว่าชีวิตในโลกนี้เป็นชีวิตชั่วคราว ยังมีอีกชีวิตหนึ่งหลังความตายเป็นชีวิตนิรันดร์ เป็นชีวิตแห่งสง่าราศีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ สำหรับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ ชีวิตในโลกนี้เป็นชีวิตที่เตรียมตัวไปสู่โลกใหม่ ชีวิตทางกายภาพที่จบลงในโลกไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะดับสูญจนสิ้น ฉะนั้นเราจะไม่ทุ่มเทชีวิตทั้งหมด เพียงบำรุงบำเรอความต้องการของกายและใจในโลกนี้ เกียรติลาภยศสรรเสริญ ทรัพย์สมบัติไม่สามารถติดตัวเราไปได้ เมื่อจบชีวิตในโลกลง เราควรใช้ชีวิตในการกินดื่ม พอประมาณ พอเพียงตามอัตภาพ ใช้ชีวิตให้เป็นคุณประโยชน์ มีคุณธรรม มีจริยธรรม และศีลธรรมอันดี พร้อมที่จะพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทันทีที่จากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ครับ ขอให้เราครอบครัวได้ไถ่ทวนในการดำเนินชีวิตทุกวัน พระพรในเช้านี้มาถึงท่านแล้ว หลักชัยก็อยู่ข้างหน้า และให้เราทุกคนได้รับพระพรภายในครอบครัวอธิษฐานร่วมกันก่อนออกดำเนินชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ